สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ช่อง Sommarn Cactus นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชำหน่อยิมโนคาลิเซียมครับ วันนี้เป็นโคน multicolor อันนี้คือโคนต้นแม่ นี่หน่อที่เด็ดได้ประมาณนี้ก็จะขึ้นอยู่ตามรอบๆรอบๆต้นเลย ลักษณะนี้ การชำหน่อเนี่ยมันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ลูกที่ชำมาจะเหมือนแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ ต้นนี้ คือต้นลูกของต้นนี้เหมือนกัน ใกล้เคียงกับต้นแม่มาก อันนี้ต้นเล็ก และมันก็จะมีพวกที่หลุดไปเป็นเขียวเลย ไม่มีด่าง นี่ ต้นนี้เขียวเลย ก็อีกต้นหนึ่งนะที่เป็นตัวอย่าง แต่ต้นนี้จะมี ด่างซึมๆสีเหลืองนิดเดียว การชำหน่อ ต้นที่ชำมาจะไม่เหมือนแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ใกล้เคียง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชำหน่อ เอาพวกนี้ออกก่อน นี่คือหน่อที่ได้จาก ต้นแม่เขา หลังจากเราเด็ดแล้วเราก็พักไว้สัก หนึ่งถึงสอง วัน สิ่งของที่ต้องใช้ก็มี กล่องพลาสติก พร้อมฝา ทราย เป็นหินก็ได้นะครับ ทรายก็ได้ หรือดินปลูกเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะพรมน้ำหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะมาก ให้พอมีความชื้น หน่อที่เราได้มา เราพยายามเอาขนที่อยู่ด้านในตรงนี้ออกนะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไว้ ใส่ไว้เลยไม่ต้องกด เอาขนออก เอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ซีเรียส แต่พยายามเอาออก อ่ะ ตอนนี้เอาออกไว้แล้ว วางไปเลย ไม่ตรงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราแค่ชำ ชำราก ถ้ารากเข้ามาแล้วเราก็ ค่อยแยกเอาไปปลูก ตอนนี้ก็แค่วางเรียง ไอ้ส่วนของตัวขนเนี่ยผมไปศึกษาข้อมูลมา บางส่วนพี่ๆเขาแนะนำว่าให้พยายามเอาออกนะ เพราะว่ามันจะทำให้รากมาไว แต่ถ้าเราไม่เอาออกอ่ะ มันก็ มันก็มานะ แต่เอาออกดีกว่าครับ เห็นเขียวๆแบบเนี้ย ตอนโตมันก็มีโอกาสที่จะ มีสีสันขึ้นมา เหมือนแม่เขา แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็อาจจะได้เขียวไปเลยก็ได้ อยู่ที่ดวง ส่วนถ้ามีคนถามว่า เฮ้ยพี่ทำวิธีแบบเนี้ย มันได้ มันชำรากได้ทุกต้นเลยหรือเปล่า จากที่ทำมาถ้าเป็น ยิมโน มัลติคัลเลอร์เนี่ย ได้ทุกต้นเลยนะ มีรากทุกต้น แต่ที่ยากๆก็น่าจะเป็น Pink Diamond เพราะว่าชำไว้ ยังไม่ ยังไม่ออกรากเลย โอเค ทำไปเรื่อยๆ แนะนำหน่อที่เอามาชำให้มีขนาด หนึ่งจุดห้า เซน สอง เซน สาม เซนขึ้นไปนะ ถ้าเล็กเกินนี่ก็ไม่ไหว อ่ะ ต้นนี้มีรากแล้ว ถ้ามีรากแล้วก็ง่ายเลย วางไว้ เดี๋ยวรากเขาก็จะพยายามชอนชัยลงไปในดินเอง โอเค เดี๋ยวจะเร่ง เร่งทำหน่อย เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป อันนี้ไม่มีขน อันนี้ไม่มีขน อ่า อันนี้มีขน เอาออกหน่อย ไม่มีขน ถ้าไม่มีขนนี่ง่ายเลย แต่ถ้ามีก็เสียเวลานิดนึง ตอนเอาขนออกเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งว่าน้ำหนักมือนี้ต้องพอดีพอดีนะ ถ้าแรงไปนี่คือ ทะลุต้นเลย ฝึกบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็ชิน โอเค ไซส์นี้เล็กเกิน ไม่เอานะ แยกไว้ คนที่เพิ่งทำใหม่ๆ ถ้ามันไม่ติดก็อย่าไปท้อนะ พยายามหัด ทำ ทำเยอะๆ เดี๋ยวก็ได้ผลผลิตเอง โอเคครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็พรมน้ำนิดนึง โอเค ปิดฝาไว้ วางไว้ใต้โรงเรือน สักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็น่าจะมีรากออกมาแล้ว เดี๋ยว ถ้ามีอัปเดตยังไง เดี๋ยวจะทำวิดีโออัปเดตให้นะครับ โอเค หวังว่า หวังเล็กๆว่าจะได้ สวยๆแบบนี้ โอเคครับ หากเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามไว้นะ ฝากกดถูกใจให้กับช่องเราด้วย ถ้ามีเทคนิคหรือวิดีโอดีๆ เราจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณครับ